สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รหัสไอนะลูกค้าป้ายสีชมพูค่ะ มาเดี๋ยวมาเปิดงานขาสั้นกีฬารุ่นนี้จะเน้นผู้ชายนะ ตัวนี้งานเบอร์สองนะคะ ตอนนี้มีพร้อมส่งเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอย่างละหนึ่งกระสอบเลย
थोड़ा
ขาสั้นกีฬาปนกางเกงเซิร์ฟ
এখানেই হতে পারে।
นี่
কোন।
ขยับนิดนึงนะ ค่ะสี่สิบห้าโลนะคะป้ายนี้ ป้ายนี้งานสวยมาก กีฬาปนเซิร์ฟนะคะ เกรด B ผ้าค่อนข้างใหม่เลย รีวิวลดสามร้อยนะคะมารับเองเนาะ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะคะ ชอบเก็บได้เลยรุ่นนี้ถ้าป้ายเนี้ยเกรด B แนะนำเลยค่ะลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่ เน้นผู้ชายเลยนะลูกค้า ป้ายนี้ค่ะสั้นกีฬาจะเน้นผู้ชาย มีผ้าร่มด้วย อันนี้รีวิวเกรด B นะคะ เกรด A ว่างอีกลูกนึงนะลูกค้าเกรด B เกรด A ว่างหนึ่งกระสอบใหม่นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลย ใครไม่ชอบงานทรงผู้หญิงเอาป้ายนี้เลยนะลูกค้า ไอกี้ โอ้ ใหม่มาก เกรด A ใหม่กว่านี้อีกนะลูกค้า อันนี้เกรด B ยังใหม่เลยอะ ขาสั้นกีฬาแล้วก็ขาสั้นผ้าล่มขาสั้นกางเกงเซิร์ฟว่ายน้ำนะคะ เน้นผู้ชาย มาตู้ละกระสอบเองอะเสียดายมาน้อยมาก แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนสีเขียวสวยจัง โอ้ไนกี้สีสวยอ่ะ โอ้กางเกงเซิร์ฟเป็นแบรนด์ด้วย โอ้ลายสวย รีวิวส่งฟรีนะคะมารับเองรีวิวลดให้อีกสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้งานขาสั้นกีฬาตัวนี้จะเป็นเกรด B นะคะว่างกระสอบนี้เลย เกรด A พร้อมส่งหนึ่งกระสอบใหม่นะคะลูกค้าป้ายนี้แนะนำเน้นงานผู้ชาย เน้นงานผู้ชาย แบรนด์ฉ่ำๆอีกแล้ว ผ้าล่มสวยมากอ่ะ ใครขายงานผู้ชายนะคะเอารุ่นนี้เลยห้ามพลาดนะลูกค้ามีกระสอบเดียวนี้เลยนะ อันเดอร์ ปนผ้าล่ม คะไซส์นะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเปิดขาสั้นกีฬา oversize ให้ดีกว่า ช่วงนี้ขาสั้นกีฬาขายดีมากนะลูกค้า เหลืออย่างละลูกสองลูกเอง ไม่เหลืออย่างละลูก แล้วก็มีป้ายฟูจิ ถ้าเป็นขาสั้นของผู้หญิงเขาจะแยกไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะ ดีดา สวยมาก ใครจะได้ไปกระสอบนี้สวยมาก ขาสั้นกีฬาผู้ชายเลยเขาเขาใส่มาเป็นเมนอยู่นะ อันนี้เอาไปเก็บ สามเก้าสามสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สวัสดีค่ะตรงนี้เกรด บี กี่บาท ตัวนี้เกรด B นะคะ ห้าพันห้าร้อย ค่ะลูกค้า ขาสั้นกีฬาผู้ชาย เกรด A เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ตอนนี้พร้อมส่งอย่างละหนึ่งกระสอบเลยนะ ตัวนี้เกรด B นะคะ ห้าพันห้าร้อย ส่งฟรีเลย มารับเองรุ่นนี้เหลือ ห้าพันสองร้อย นะคะ ขายงานผู้ชายเก็บได้เลยนะลูกค้า ใหม่มาก ใส่รถเลย เกรด B ก็ใหม่นะลูกค้าแต่ว่าเกรด A ใหม่กว่านี้เกรด A ใหม่กว่านี้มาก ป้ายนี้ไม่เคยได้มาเยอะเลยลูกค้ามาตู้ละหนึ่งกระสอบทุกรอบเลย โอ้ยสวยอะมะพร้าว รหัสไอซ์เป็นป้ายสีชมพูนะลูกค้า ชื่อกับป้ายคนละอันกันเลย ขาสั้นกีฬาผู้ชาย แต่ถ้าอยากได้รวมชายหญิงตอนนี้จะมีพร้อมส่งเกรด B ป้ายฟูจินะคะ นี่ขาสั้นกีฬาผู้ชาย เรียบร้อย หมดกระสอบแล้วลูกค้าลูกค้าเพิ่งเข้ามารับชมย้อนหลังได้เลยนะคะตัวนี้รหัส ICE ศูนย์สองแปด นะคะตัวนี้เป็นงานเกรด B ค่ะเกรด A ก็มีลูกหนึ่งพร้อมส่งกระสอบใหม่นะคะฝากไว้ด้วยค่ะ